อ่าอันนี้ก็เป็นด้วงอีกอีกอันหนึ่งเนาะ อันนี้บ้านผมเรียกกว่าง แมงกว่างชนเนี่ย แต่ว่าแถวภาค ภาคอีสานเนี่ยเยอะมากเลยครับเนี่ยด้วงตัวนี้นะถ้าเขากินยอดหน่อแล้วเขาก็จะไข่ไว้ อย่างเงี้ยทำให้หน่อมันหักอย่างเงี้ยเนาะ อ่าด้วงตัวนี้นะครับบางบางครั้งเรา มันจะเกาะคอยเกาะกินหน่อของเราเราคอยเอามือเคาะเคาะเบาๆอะครับเอามือเคาะเบาๆเดี๋ยวเขาเคาะตรงตรงโคนไผ่อะนะ อันนี้ผมแปลงนี้ผมเพิ่งปลูกได้ประมาณยังไม่ถึงประมาณปีปีหนึ่งอะแปลงนี้นะ อยู่ข้างล่างเนาะอันนี้เป็นไผ่ไผ่ลวกดำที่ผมปลูกไว้นะ อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นไผ่ลวกแดงขอโทษครับ <laughs> ลืมดูหน่อมัน นะ วิธีเราก็เอาไปไว้ไว้ที่อื่นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเวลาเราเคาะหายไปไหน เวฟเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอ๋ออยู่ตรงนี้เนี่ยเวลาเราเอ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 ามีดเคาะเอาไม้เคาะเอามือเคาะเบาๆก็ได้ครับเดี๋ยวมันก็จะร่วงลงมาเนาะเดี๋ยวพาผมพาไปดูนะ ว่ามันหน้าตามันเป็นยังไงใกล้ๆเนาะอันนี้มันอยู่สูงครับ สูงหลายเมตรเลยเดี๋ยวซูมก้ม เออ โอ้ยเราไปเคาะต้นกันดู นี่ เดี๋ยวมันก็จะร่วงลงมาโอ้ ต้นไหนเนี่ยนอนไหนนอนนี้อ่าเดี๋ยวผมผมจะเคาะออกมานะเคาะเคาะเราเราจะเคาะเบาๆเบาๆอย่างเงี้ยถ้าเราเคาะแรงมันก็จะบินหนีนะผมจะเคาะเบาๆ นี่ นี่ร่วงลงมาแล้วครับสองตัว นี่ยืบเดี๋ยวนะ ชิบนี่หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เออ กับเจ้าแมลงกว่างแต่ว่ากวางตัวนี้มันไม่ไม่ค่อยบินหนี นะเขาเขาจะไม่ค่อยบินหนีเท่าไหร่ อันนี้เจ้านี้สองตัวแล้วนะเดี๋ยวไปดูอีกหลาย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 พื้นที่ก่อน เก็บก่อนเก็บใส่กระสอบไว้เอาไปปล่อยที่อื่น นี่ซึ่งมันจะแตกต่างกับด้วงสาคู ชืบ เออเก็บได้มาก่อนเดี๋ยวไปดูหน้าตาใกล้ๆกับเขาเนาะกับกวางด้วงกวางเนี่ยที่ว่ามันคอยกินหน่อของเรา เราต้องคอยเก็บออกอย่างนี้แหละครับเราไม่มันไม่มียาเคมีอะไรพ่นนะ เราว่างเราก็ค่อยๆแกะแกะเก็บไปเรื่อยๆเก็บออกเพื่อรักษาหน่อหน่อไม้ไผ่ของเราเนาะเพราะว่าไผ่บางต้นมันยังเล็กอยู่อย่างเงี้ยครับผม อย่างกับที่ว่าผมผมผมปลูกไว้เนี้ย อ่าเพิ่งหน่อหน่อแรกเงี้ยเนาะเราเราเราจะห่วงนิดหนึ่ง อ่าเนี่ยอันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งปลูกจากก้าพันธุ์ใช่ไหมเนี่ยแล้วหน่อแรกของเขายาวขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเนี่ย มันเพิ่งเพิ่งหน่อแรกอยู่ถ้าเราถ้าถ้าถ้าด้วงมันกัดกินอ่ะปลายปลายปลายมันก็จะหัก การออกหน่อออกอะไรมันก็อาจจะมีผลบ้างนิดหนึ่งเนาะแต่ว่าก็ไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่าตอนนี้หน่อหน่อหน่อแรกของเขา หน่อแรกของเขามันจะหน่อหน่อหน่อเล็กอยู่แต่ว่าหน่อที่สองที่สามเนี่ยหน่อเขาจะใหญ่เนาะกับการทำให้เราถ้าเราเลี้ยง ไอ้ทำก้าไอ้เนี้ยเราเราเลี้ยงดูเขาดีๆดูแลเขาหน่อยเดี๋ยวลำปีสองปีเขาก็สวยอันนี้ปลูกยังไม่ถึงปีนะเพิ่งปลูกครับเนี่ย ก่อนเนี่ยนะเพิ่งปลูกประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยแหละครับ พฤษภาเขาก็เริ่มแทงหน่อแทงโคนแทงต้นไปอย่างเงี้ยเนาะที่เหลือเราก็มาดูแลอ่าด้วงด้วงแม่ด้วงสาคูกวางอะไรประมาณเนี้ยครับ